Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงพลังงานดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์นะ ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักนะคะ ว่าดวงชะตาความรักของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ชาวราศีสิงห์ขออนุญาตเปิดไพ่พลังงานของคุณก่อนเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ชาวราศีสิงห์ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นอย่างไรนะ มี The Sun เกิดขึ้นนะคะ หลายท่านจะมีเกณฑ์ได้ทำอะไรใหม่ๆ รับผิดชอบสิ่งใหม่ๆนะคะ เปิดกิจการใหม่ การเริ่มต้นทำงานใหม่ การมีโปรเจกต์ใหม่นะ หรือว่าการได้รับข่าวดีที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าพึงพอใจ ประทับใจ รู้สึกภูมิใจเกิดขึ้น คุณอาจจะเป็นคนที่ผ่านกับการต่อสู้มาเนิ่นนานนะ ต่อสู้ด้วยตนเอง มีความมุ่งมั่นมานะอดทนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ประสบความสำเร็จจนมาถึงวันนี้นะ กุมภาพันธ์นี้สิ่งที่คุณใช้ความอดทนทุ่มเทพยายามมาตลอดเนี่ย ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นนะ ในช่วงนี้นะ กุมภาพันธ์นี้หลายท่านจะยุ่งๆนิดนึงเนาะ หากใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องรีบปรับตัวนะคะ แล้วก็ใช้เวลากับการ ศึกษาสิ่งใหม่ๆ กับการทำในสิ่งนั้นอย่างเต็มที่จนบางทีเนี่ย คุณเองก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองสักเท่าไหร่ จะเป็นช่วงที่เราจะต้องมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แต่ละเรื่องที่เข้ามานะคะ ของชาวราศีสิงห์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างสำคัญ เป็นเรื่องที่ต้องค่อนข้างเหมือนกับเด็ดขาดในการจัดการนะ เพราะว่าโอกาสจังหวะที่มันเข้ามาเนี่ยก็ทำให้คุณไม่สามารถที่จะคิดเยอะได้นะคะ ถ้าไม่รับโอกาส ถ้าไม่ตั้งใจทำโอกาสตรงนี้มันก็อาจจะผ่านพ้นไป เลยทำให้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยก็จะโฟกัสไปเรื่องของโอกาสที่เข้ามาหาคุณ แล้วก็ทุ่มเทกับสิ่งที่เราตั้งใจ ทุ่มเทกับโอกาสเนี่ยจนเราอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องความรักเท่าที่ควรนะคะ เรามาดูสถานการณ์ความรักกันก่อนดีกว่า นะว่าชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะ หนึ่งถ้วยนะคะ ราชาไม้เท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องความมั่นคงนะ หน้าที่การงานค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญมากๆ บางท่านเนี่ยคือทำงานจนไม่มีเวลาให้ใครเลยเนาะ แล้วก็เป็นช่วงที่ผ่านมาเราเองก็อาจจะเป็นคนที่มีความรักแล้ว แล้วก็เสียสละเพื่อคนรักนะคะ อาจจะเคยแต่งงาน เคยไปใช้ชีวิตคู่ แต่เราก็ต้องเสียสละตัวเองไปอยู่กับคนรัก เสียสละเพื่อดูแลลูกบริวาร หรือเราจำเป็นที่จะต้องไปอยู่กับคนรัก แล้วทำให้เรื่องของหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เท่าเดิมเนาะ ต้องเปลี่ยนงานใหม่ ไปอยู่ในจุดที่เรา ไม่มีศักยภาพเท่าเดิมคือไม่ว่าจะหญิงหรือชายนะคะไปอยู่กับคนรักเก่าแล้วก็เราก็อาจจะต้อง ลดคุณค่าของตัวเองลงเพื่อให้เราได้อยู่ใกล้กันแต่พอวันที่เราได้ยุติความสัมพันธ์กันอะไรก็ตามมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่มีความมั่นคงคือออกมาตัวเปล่าหรือใดๆก็ตามมันก็เลยทำให้ความคิดของคุณนะคะประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างคุณค่าสร้างความมั่นคงต่อยอดให้กับตัวคุณเองเนี่ยคุณก็จะรับทุกโอกาสเอาเรื่องความรักมาเป็นรองนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องความรักด้วยเนาะบางท่านก็เพิ่งยุติกับความสัมพันธ์มาเพิ่งจบกับความรักมาหมาดๆยังมีความรู้สึกว่าผิดหวังนะคะยังมีความรู้สึกเหมือนมันแตกสลายอยู่เลยยังอยู่ในช่วงของการที่เราจะต้องตั้งหลักนะต้องตั้งหลักต้องพยายามเรียกได้ว่ากลับมาหาช่องทางในการสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งแบบเลิกลายุติความสัมพันธ์แตกสลายมาเนี่ยมันก็มีพลังงานที่คุณยังไม่ได้พร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ สำหรับใครนะคะที่โสดแบบไม่เคยมีความรักมาก่อนเลย ฮายมองว่าในช่วงกุมภาพันธ์นี้เนี่ย คุณอาจจะไปเสพเรื่องของการประสบความสำเร็จความมั่นคงทำให้คุณเองเนี่ยมีไอเดียที่อยากจะพัฒนาตัวเองอยากที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่าเพราะคุณก็คาดหวังนะคะในการที่อยากจะได้คู่ชีวิตที่ดีคนที่มีบารมีที่เข้ามาสนับสนุนให้คู่ของเรามันมีความก้าวหน้าอยากได้คนที่ไม่ได้มีภาระหรือว่าอยากได้คนที่มีภาวะของการเป็นผู้นำ คนที่มีความรับผิดชอบคนที่เรามองว่าเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดอะไรประมาณนี้เลยทำให้คุณเนี่ยตั้งใจพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะคะดูแลตัวเองด้วยดูแลในเรื่องของหน้าที่การงานสร้างความพร้อมเพื่อเป็นรากฐานที่มั่นคงในการที่จะคัดเลือกคนที่เข้ามาในชีวิตนะคะต้องการจะเป็นคนที่ดีที่สุดเพื่อที่ ให้เราก็ได้เจอกับคนที่ดีที่เหมาะสมต่อกันมันบ่งบอกพลังงานแบบนี้เนี่ยฮะส่วนใครที่เป็นแฟนกันนะ จริงๆเนี่ยพลังงานของคุณก็อยากให้ระมัดระวังด้วยนิดนึงเนาะตัวคุณเองเนี่ยจะยุ่งกับงานมากๆนะคะแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้สนใจคนรักเท่าไหร่นะช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคนรักไม่ค่อยได้ดั่งใจด้วยเนาะจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าแฟนไม่ค่อยได้ดั่งใจอาจจะเป็นเพราะโอกาสที่มันพุ่งเข้ามาหาคุณมันมีความโดดเด่นมากกว่า ความก้าวหน้าที่มันสามารถที่จะรู้สึกได้ว่าเรามีความเป็นผู้นำมากกว่าหรือความคิดของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะชาวราศีสิงห์เราจะมีระเบียบวินัยในการจัดการของการใช้ชีวิตคุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่า คุณเนี่ยมีอีโก้เกิดขึ้นนะคะมีอีโก้มีความมั่นใจมีความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเลิกลากันคุณก็สามารถที่จะอยู่ได้มันบ่งบอกถึงคนที่มีความแข็งแกร่งทางความรู้สึกทางจิตใจแล้วก็นะคะมีโอกาสมีความ โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานพอมันเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยคุณจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับคนรักเท่าที่ควรแต่โชคดีนะที่คนรักของคุณเนี่ยก็จะตามใจคุณมากๆนะคะชาวราศีสิงห์เรียกได้ว่าใครที่มีรักต่างวัยหรือว่ารักกับผู้หญิงเก่งๆเนี่ยเราเองก็จะต้องดูแลเขาคอยตามใจเขาแล้วก็เอาอกเอาใจชาวราศีสิงห์ใครที่แอบเข้ามาส่องในชาวราศีสิงห์นะคะใครที่มีแฟนเป็นชาวราศีสิงห์เนี่ยเรียกได้ว่าคุณจะยอมเขาแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะเพราะว่าคุณก็รู้สึกเหมือนกับ ชาวราศีสิงห์เนี่ยเหนื่อยกับงานเราก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะดูแลอะไรประมาณนั้นนะความรักนะคะความรักจริงๆเนี่ยมันยังเป็นความรักที่ดี คนที่โสดสนิทจริงๆต้องบอกว่ามีคนเขาก็ชอบคุณอยู่นั่นแหละ แต่ด้วยความที่คุณเนี่ยโฟกัสแต่เรื่องงานจนคุณเองก็มองไม่เห็นนะคะว่าใครกำลังแอบรู้สึกดีกับคุณอยู่เหมือนเราก็มองข้ามไปแล้วเราก็ยังไม่ได้คาดหวังอะไรด้วยก็เลยไม่ได้สนใจนะคะหากโสดสนิทเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ยังโสดแต่โสดแบบไม่มีเวลาเหงาเนื่องจากว่าคุณเนี่ยยุ่งกับเรื่องตัวเองยุ่งกับเรื่องงานส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะความรักเนี่ยจะโชคดีตรงที่ว่าคนรักคุณเนี่ยเขาจะตามใจคุณทุกๆอย่างเลยนะคะหากทะเลาะกันเขาก็จะตามง้อคุณนะไม่ว่าคุณจะถูกจะผิดคนรักก็พร้อมที่จะเอาใจคุณพร้อมที่จะรักษาความสัมพันธ์ก็คือได้แฟนดีได้คู่ชีวิตที่ดีนะคะพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้คุณมีเรี่ยวแรงในการไปทำงานนะส่วนใหญ่มันก็จะมีอารมณ์เสียแต่อารมณ์เสียแล้วแฟนเนี่ยเรียกได้ว่าเขารู้ใจคุณเนี่ยเขาก็จะได้ปรับความเข้าใจทันเวลาหรือง้อทันเวลาทำให้เรื่องมันไม่ได้บานปลายไปจนถึงขั้นที่เราจะได้เลิกราต่อกันนะขอดูนิดนึงได้ไหมว่าชาวราศีสิงห์ คุณกำลังคาดหวังอะไรเอ่ยในความสัมพันธ์ในความรักนะคะในเวลานี้นะเอาจริงๆเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยมองว่า เรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับตัวกับมัน ในเวลานี้คุณอาจจะไม่ได้เชื่อในโชคชะตาไม่ได้เชื่อในรักแท้ ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเราก็ไม่เชื่อว่าเราจะไปด้วยกันแบบยั่งยืนหรือมันจะไปรอดกันแค่ไหนอาจจะมองว่าในวันเวลาที่เปลี่ยนไปช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปโอกาสในการเปลี่ยนใจคนมันเกิดขึ้นได้เสมอ แล้วตัวคุณเองก็มองเรื่องของความรักเป็นสัจธรรมที่มันทันสมัยมากขึ้นเนาะคุณไม่ได้มองว่าเราจะต้องอยู่กับคนคนหนึ่งไปแบบจนแก่เฒ่าคือคุณมีความรู้สึกนึกคิดของการเตรียมพร้อมที่จะผิดหวังแล้วก็อยู่บนโลกของความจริงเสมอเนี่ยค่ะคุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รักคนใหม่ๆคุณไม่ได้จมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆแล้วคุณก็มีการเตรียมพร้อมนะคะว่าหากรักปัจจุบันที่เรารักกันดีมากๆเนี่ยถ้ามันถึงปลายทางที่เราจะต้องแยกจากกันไปถึงทางที่เราจะต้องเดินแล้วเราจะต้องไปพบกับความรักครั้งใหม่หรืออนาคตเราจะต้องโสดหรือจะโสดไปตลอดชีวิตคุณมองว่ามันเป็นเส้นทางที่มันถูกกำหนดมาแล้วเนี่ยค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยในเวลานี้มุมมองความรักของชาวราศีสิงห์นะคุณค่อนข้างที่จะยอมรับความจริงนะคะกับเรื่องของความรักไม่ว่าความเสียใจหรือการเลิกลาที่มันจะเกิดขึ้นคุณก็น้อมรับนะคะ เนี่ยคุณสามารถที่จะยิ้มได้กับทุกๆเรื่องในความสัมพันธ์ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เศร้าใจหรือในวันนั้นเราจะต้องมีความสุขเราก็จะมีความเขาเรียกว่าไม่ประมาทเนาะจะมีการระวังตัวเอาไว้เสมอนะเท่ากับว่าช่วงนี้นะคะใครที่เป็นแม่บ้านพ่อบ้านเข้ามาฟังหรือว่ารายได้น้อยกว่าคู่ชีวิตนะมันจะบ่งบอกว่าคุณเนี่ยจะสร้างเนื้อสร้างตัวก็เริ่มจะมีการแบ่งเงินแล้วนะคะแยกสรรปันส่วนกันนะมีอะไรเป็นของตัวเองถ้าวันหนึ่งถ้ามันจำเป็นที่จะต้องแยกย้ายจากกันเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียหลักแล้วไปนับศูนย์ใหม่เหมือนช่วงอดีตที่ผ่านมาหรือว่าเราอาจจะไปเสพประสบการณ์คนอื่นๆคุณก็จะมองว่าถ้าแต่งงานกันหรือถ้าต้องมีคู่ชีวิตเราก็แยกกระเป๋ากันใช้คือเรามีความพร้อมในการมีชีวิตคู่และมีการเตรียมตัวในการมีแฟนที่เรียกได้ว่าเราก็จะระวังตัวเองมากขึ้นหรือใครโสดแบบไม่เคยมีแฟนเนี่ยคุณก็จะเริ่มมีสติมากขึ้นว่าเราไม่ควรที่จะไปเปย์ใครมันอาจจะบ่งบอกถึงแบบนั้นก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์โอเคค่ะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะหากชอบในการอ่านไพ่หรือชอบในการทำนายยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ติดตามกันเอาไว้ได้นะหรือหากจะต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะคำถามละ39 บาทเท่านั้นสามารถที่จะติดตามกันเข้ามาได้หายจะทิ้ง LINE แอดเอาไว้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ